ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็ แฟนๆที่ติดตามช่อง สูตรเด่นพารวยครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับก็ คลิปนี้ก็ผมจะมาแนะนำ ตัวเลขสองตัวล่างนะครับเด่นล่างนะครับสองตัวมาตัวนะครับให้ ท่านสมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับ <coughs> ครับก็ขออภัยนะครับ ก็ สูตรนี้ก็เดินดีนะครับก็เข้ามาแล้วก็หลายงวดนะครับก็ เข้ามาแล้วก็สามสิบงวดนะครับก็รู้สึกก็เดินดีนะครับ ก็มีเดินบนอยู่บ้างก็สี่งวดนะครับก็นอกนั้นก็เดินล่างนะครับ ก็ให้ท่านสมาชิกได้ไปเปลี่ยนแนวทางนะครับ เพราะสูตรนี้ก็มีคน เลียนแบบไปเยอะนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องเหมือนเดิมนะครับก็อย่าลืมช่องนี้นะครับ ช่องอื่นก็รู้สึกว่าจะมีคนเอาตัวเลขตัวนี้ไป นะ ก็รู้สึกว่าจะมีหลายช่องนะครับ ก็ก็ไม่ว่ากันนะครับก็ดีแล้วเนาะ ที่เขาเอาไปเนาะ ก็มาดูกันต่อนะครับ สูตรนี้ก็เดินดีนะครับก็มีเข้าบนบ้างเข้าล่างบ้างก็เข้าล่างมาอ่าบน มาอยู่สี่งวดนะครับนอกนั้นก็เดินล่างนะครับเพราะสูตรนี้เป็นสูตรสองตัวล่างนะครับ ก็ให้ท่านสมาชิกก็เอาไป มีตัวเลขดีๆก็มาจับ คู่นะครับก็มีโอกาสที่จะ ถูกลอตเตอรี่นะครับ ครับก่อนอื่นนะครับสูตรของเราก็อย่าลืมคำเตือนนะครับสูตรนี้ก็เป็นการคำนวณว่าเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่แนะนำหรือชักจูงให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอขอให้ท่านสมาชิกได้ติดตามช่องของเราแล้วก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับ ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับช่องของเราก็ นะ เป็นช่องใหม่นะครับก็ให้ท่านสมาชิกได้ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับสูตรของเราก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ทำมาก็หลายงวดนะครับก็ ให้ท่านสมาชิกได้พิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ วิธีคำนวณของเราก็เหมือนเดิมนะครับผมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็เข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะครับ เลขที่ออกมานะครับเจ็ดแปดเจ็ดล่างห้าหกนะครับผมก็เจ็ดนะครับผมนับต่อนะครับ เจ็ดก็ แปดกับเก้านะครับได้แปดกับเก้าสองตัวมาตัวนะครับเป็นล่างนะครับ อย่างน้อยก็มาหนึ่งตัวนะครับก็มีเดินบนอยู่บ้างนะครับ อันนี้ก็ได้แปดกับเก้านะครับเลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมาก็สองเจ็ดสองล่างหนึ่งแปดเราเอาที่เลขแปดนะครับ แล้วก็ต่อมาเหมือนเดิมนะครับสองก็นับต่อนะครับนับต่อก็เป็นสามกับสี่นะครับได้สามกับสี่นะครับตัวเลขที่ออกมาครับ ห้า เจ็ด เก้า ล่างหนึ่ง สี่แล้วเข้าที่ เลขสี่นะครับเข้าที่เลขสี่บนนะอ่าล่างนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับอันนี้ก็เข้าที่เลขบนนะครับ ได้หกกับเจ็ดเข้าบนนะครับ อันนี้ก็ ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับเข้าที่หกหนึ่งบนอ่า หนึ่งบนหนึ่งล่างนะครับเข้าที่ล่างนะครับอันนี้เก้านะครับเข้าที่สองเก้า เจ็ดเข้าที่เจ็ดศูนย์นะครับเก้าที่หกเก้านะครับสามที่สามสองนะครับ อันนี้ก็ เราได้เก้า เจ็ดเก้านะครับเข้าที่เจ็ดเก้านะครับ อันนี้เข้าบนนะครับได้สามอ่าได้ห้ากับหกเข้าที่เลขห้าล่างนะอ่าบนนะครับ อันนี้ที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่งก็เข้าบนนะครับเข้าบนอยู่สี่งวดนะครับ หลังจากนั้นมาก็เดินล่างนะครับก็ท่านสมาชิกได้เอาไป พิจารณาดูนะครับ อันนี้เราก็ได้มาที่ สองกับสามนะครับแล้วเข้าที่ล่างนะครับสามนะครับ นี่สี่กับห้าเข้าที่เก้าห้านะครับ อันนี้ก็ หนึ่งกับสองนะครับเข้าที่ หกหนึ่งล่างอ่าบนนะครับ บนมีอยู่สี่งวดนะครับเข้าบนในสี่งวดในนี้แปดเข้าที่แปดสอง สามเข้าที่สามแปดนะครับ อ่ายังเดินดีนะครับ อันนี้เราได้สามกับสี่เข้าที่สามหกนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับต่อมาก็ นะ หลายงวดนะครับ หลายงวดอันนี้ก็เราได้หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองเลขที่ออกมาคือเก้าสองนะครับ อันนี้สองกับสามเข้าที่สามศูนย์นะครับสี่กับห้าเข้าที่ห้าเจ็ด เจ็ดกับหก หกกับเจ็ดเข้าที่ศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์หนึ่งเข้าที่ศูนย์สาม แล้วก็เก้าศูนย์เข้ามาที่หนึ่งศูนย์นะครับ แล้วก็เจ็ดแปดเข้ามาที่ห้าแปดนะครับอันนี้เข้าที่เออมาที่ เราได้มาศูนย์กับหนึ่งนะครับเข้าที่ศูนย์เก้าครับ อันนี้ แปดกับเจ็ดนะครับแปดกับเจ็ดงวดนี้ผิดนะครับไม่เข้านะครับ อันนี้เราได้มาที่หนึ่งกับสองตัวเลขที่ออกมาคือศูนย์สองนะครับ อันนี้เราได้มาที่สองกับสามเข้าที่เก้าสองงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับ วันนี้เราได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับ วันที่ วันที่ หนึ่งกคหกห้านะครับเราได้ที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่าน ที่ได้มีตัวเลขดีๆก็มาจับนะครับเดินล่างนะครับน่าจะเดินล่างมากกว่าเนาะ ให้ท่านสมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับ ก็สูตรนี้ก็น่าจะเดินดีนะครับเพราะว่าเดินบนมาก็สี่งวด ครับก็ ล่างนะครับได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับอันที่หนึ่งทับเจ็ดทับหกห้านะครับ ก็อย่าลืมนะครับศูนย์กับหนึ่งก็ หาตัวเลขดีๆเข้ามาจับคู่นะครับ ก็มีโอกาสนะครับ มีศูนย์กับหนึ่งน่าจะมีศูนย์มากกว่าเนาะ ศูนย์เพราะว่าศูนย์เข้ามาเยอะเนาะ กายท่านสมาชิกได้ไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ ก็สถิติของเราก็เดินดีนะครับเข้ามาแล้วก็ยี่อ่ายี่สิบอ่า เข้ามาแล้วก็สามสิบงวดนะครับสามสิบงวดก็ยังไม่พลาดนะครับนี่งวดที่สามสิบนะครับ ในศูนย์กับหนึ่งนะครับก็อย่าลืมนะครับศูนย์กับหนึ่งมาตัวนะครับล่างนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ หาตัวเลขดีๆมาจับเนาะ ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ